สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกธุรกิจ AIMSTAR นะคะ ถามว่า AIMSTAR คืออะไร และจะมาเกี่ยวพันอะไรกับเรายังไง บนโลกทุกวันเนี่ยคุณหมอเชื่อค่ะ ว่าพวกเรารู้ว่าความสำเร็จมันคืออะไร คนประสบความสำเร็จมีเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้แต่ทำไมถึงไม่ใช่เราสักที ความสำเร็จมันมีเฉพาะสำหรับคนเก่งๆหรือเปล่า แล้วเราเมื่อไหร่เราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ AIMSTAR เกิดขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้แหละค่ะทำให้ทั้งคนเก่งคนไม่เก่ง ร่วมมือทำงานด้วยกันเป็นทีมขนาดใหญ่ เพื่อความสำเร็จขนาดใหญ่ โอกาสที่มันรวมกันอยู่ใน AIMSTAR มันจะทำให้คนที่มีความสามารถโดดเด่นในบางเรื่อง กับคนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถมากมาย แต่เขาก็พร้อมที่เป็นส่วนที่เข้มแข็งของทีมทำงานร่วมกันประสบความสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้คุณหมอเชื่อค่ะว่า AIMSTAR เราเอง บริษัทเราพร้อมที่จะ support ทุกๆความสำเร็จ ทุกๆความฝันของนักธุรกิจ AIMSTAR เพียงพวกเราก้าวเข้ามาค้นหา AIMSTAR คืออะไร เรามีความรู้ใน AIMSTAR เรามีความรู้ในการทำงานร่วมกันเป็นทีม เราเป็นส่วนหนึ่งของทีมเราก็สามารถประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ แล้วพอถึงวันนั้นเราจะไม่ใช่คนหนึ่งคนที่เฝ้ารอดูแต่คนอื่นประสบความสำเร็จ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ตัวเราจะต้องประสบความสำเร็จ โจทย์ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องเก่งขนาดไหนถึงประสบความสำเร็จนะคะ แต่โจทย์คือเราต้องมีทีมขนาดใหญ่ที่พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วพากันเดินทางไปสู่ความสำเร็จ โจทย์คือเราต้องมีทีมขนาดใหญ่ที่พร้อมที่จะทำงานร่วมกันเดินทางไปสู่เป้าหมายขนาดใหญ่ เป้าหมายที่มันใหญ่มากพอที่จะห่อหุ้มทุกๆความฝัน ทุกๆเป้าหมายในชีวิตของทุกๆคนไปด้วยกัน คุณหมอเชื่อค่ะ ว่าเราพร้อมที่จะต้อนรับทุกๆท่านร่วมเดินทางสู่ถนนสายที่ทอดยาวสู่ความสำเร็จ ไปประสบความสำเร็จด้วยกันค่ะ